สวัสดีค่ะ พบกับพลอยฟอร์ดบ้านดู่เชียงรายค่ะ ที่เห็นนี้นะคะคือรถ Ford Everest สองจุดศูนย์ ลิตร Turbo Sport ขับเคลื่อน สอง ล้อ เกียร์ออโต้แบบ หก สปีด สีขาวมุก ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพัน เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อ อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกนะคะ ชุดแต่งภายนอกเป็นสีดำสปอร์ต มีตัวอักษร Everest สีดำเงา ติดฝากระโปรงหน้า ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ไฟวิ่งกลางวัน แอล อี ดี รูป C-clamp ไฟท้าย แอล อี ดี Signature ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ประตูเปิดปิดด้วยไฟฟ้าระบบแฮนด์ฟรี ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งภายในและระบบอำนวยความสะดวกนะคะ ชุดแต่งภายในเป็นสีดำสปอร์ต เบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำสปอร์ต แท่นชาร์จไร้สาย เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบาะแถวที่ สาม พับได้ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ไม่ว่าจะเป็น Everest Sport หรือว่ารุ่น Everest Titanium Plus สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ หรือรถ Ford ในรุ่นอื่นนะคะ สามารถโทรสอบถามพลอยได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง หก เก้า สาม เก้า แปด พลอยและทีมงานฝ่ายขายฟอร์ดบ้านดู่ยินดีให้บริการค่ะ